สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ หลายคนที่ถามถ่ายกันเข้ามาว่ามีความคืบหน้าของเรื่องเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่า โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเฟสที่สองใช่ไหมคะ ความจริงแล้วนะวันนี้ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นค่ะ จะมีความเคลื่อนไหวก็เฉพาะเรื่องของมิจฉาชีพเท่านั้นเองค่ะ ที่มาหลอกให้คลิกลิงก์เงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมันไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นระวังโดนหลอกให้คลิกลิงก์นะคะ แน่นอนค่ะว่าโครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท กระตุ้นเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ดี จี เอ เขาออกมายืนยันแล้วนะคะว่าวิธีแก้ไขข้อมูลแอปทางรัฐค้างอยู่ขั้นตอนที่สาม ถึงขั้นตอนที่สี่ โดยให้คลิกลิงก์แล้วก็กดแชร์ลิงก์ต่างๆนั้นเป็นข่าวปลอมนะคะ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน หรือว่าสพร หรือ Digital Government Development Agency Public Organization ตัวย่อก็คือ ดี จี เอ นั่นเองค่ะ เขายืนยันชัดเจนแล้วนะคะว่าวิธีแก้ไขข้อมูลแอปทางรัฐที่ค้างอยู่ขั้นตอนที่สามที่สี่ โดยให้คลิกลิงก์แชร์คลิกลิงก์เป็นข่าวปลอมแน่นอนค่ะ คนที่โกงกลุ่มมิจฉาชีพเขาทำขึ้นเพื่อหลอกคนไทยทั้งประเทศบนโลกออนไลน์เท่านั้นนะคะ จากกรณีที่มีคำแนะนำถึงวิธีการแก้ไขแอปทางรัฐค้างอยู่ขั้นตอนที่สามที่สี่มั่งแหละ โดยให้คลิกลิงก์บ้างแหละ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม เขาได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงไปแล้วเรียบร้อยค่ะ โดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือว่าสพร ก็พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จนะคะ ซึ่งเว็บไซต์ดังกล่าวเป็นเว็บไซต์ปลอมที่มิจฉาชีพจัดทำขึ้นมาซึ่งไม่ใช่ช่องทางที่เกิดจากการให้ข้อมูลจากสพร อย่างเป็นทางการแต่อย่างใดนะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าโครงการนี้ประชาชนสามารถลงทะเบียนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐบนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถลงทะเบียนในแอปพลิเคชันอื่นๆ หรือว่าเว็บไซต์อื่น หรือช่องทางอื่นแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งณปัจจุบันถ้าหากว่าเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐของเราที่เราเคยโหลดมาแล้วก็เคยลงทะเบียนเอาไว้นั้นทุกคนจะอยู่ในสถานะขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์เท่านั้นเอง หยุดอยู่แค่นี้เลยค่ะ เพราะว่าทางรัฐบาลยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆในเรื่องนี้ ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ คนในรัฐบาลเองหรือว่าคณะรัฐมนตรีก็ไม่ได้มีใครมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นสถานะอยู่ในขั้นตอนที่สามเท่านั้นเอง ส่วนในอนาคตถ้าหากว่าใครจะไปหยุดอยู่ที่ขั้นตอนที่สี่นั่นก็แปลว่าไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการนี้ และในอนาคตถ้าหากว่าใครจะไปหยุดสถานะอยู่ในขั้นตอนที่ห้า ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ คือกติกามีอยู่แค่นี้ และฝ้ายเองก็เคยทำคลิปแจ้งทุกคนเอาไว้ตั้งแต่ต้นๆแล้วนะคะ ลองไปไล่ย้อนดูคลิปในเรื่องของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน digital wallet ก็ได้ เราจะได้รู้ว่า แน่นอนค่ะว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง จะได้รู้บริบทของโครงการนี้ได้อย่างครบถ้วนและถูกต้องด้วยนะคะ จะได้ไม่หลงกลเหล่าบรรดามิจฉาชีพที่อาศัยช่องว่างในช่วงนี้ที่รัฐบาลแบบเงียบๆไป ในเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ มาใช้ช่องทางนี้ในการหลอกลวง ให้เราไปกดลิงก์บ้างแหละ ให้เราเข้าไปเช็คข้อมูลบ้างแหละ ไปตรวจสอบนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับโครงการนี้ บอกเลยว่าณวันนี้ทางรัฐบาลยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นในโครงการนี้เฟสที่สองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง ระมัดระวังค่ะ กลุ่มมิจฉาชีพเข้าหาเราได้ง่ายทุกวัน จะได้ไม่ต้องหลงกลแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินไปกับเรื่องแบบนี้นะคะ ส่วนถามว่าช่องทางในการตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องล่ะ จะสามารถติดตามจากตรงไหนได้บ้าง แน่นอนค่ะว่าสามารถติดต่อสื่อสารที่เป็นทางการของสพรได้ เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องภารกิจที่ตอบข้อสงสัยประชาชนได้ค่ะ ก็ลองไปดูที่เว็บไซต์ ดี จี เอ ดี จี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ เว็บไซต์ตามนี้เลย หรือเว็บไซต์ทางรัฐ ดอท คอม ก็ได้ เข้าไปดูข้อมูลได้นะคะ เขาจะมีข้อมูลโครงการนี้ให้เราได้ศึกษาอยู่นะคะ ส่วนช่องทางโซเชียลมีเดียสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยค่ะ มาเต็มเลยไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Official Facebook YouTube TikTok Instagram หรือ X หรือว่าเป็นอดีตก็คือ Twitter นั่นเองค่ะ ก็ใช้ชื่อเดียวกันว่า ดี จี เอ Thailand เข้าไปติดตามได้เลยนะคะ หรือโทรศัพท์สอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก ศูนย์ ค่ะ แล้วก็อีเมล ถ้าใครสะดวกก็ตามนี้ได้เลย ถ้าหากว่าอยากจะค้นหาความจริงในเรื่องของโครงการเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ สำหรับโครงการนี้เราไปโฟกัสที่เรื่องอื่นๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องมาโฟกัสในเรื่องนี้ เพราะว่าดูแล้วดูท่าแล้วน่าจะยาวไป เพราะฉะนั้นก็เอาไว้เขามีความคืบหน้าเมื่อไหร่ในเรื่องของโครงการนี้จากทางรัฐบาลมาเนี่ยฝ้ายจะนำมาอัปเดตให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ได้ทราบข้อมูลกันอย่างแน่นอนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ